สวัสดีครับ ผมชื่อสุธี ลีละยุทธโยธินครับ เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท King Service Center ครับ ผลิตภัณฑ์ของเราก็คือบริการ เป็นบริการกำจัดปลวกกำจัดแมลง ตามบ้านร้านอาหารซุปเปอร์มาร์เก็ต โรงพยาบาล โรงแรม หรือแม้แต่ห้างสรรพสินค้าครับ สิ่งที่ทำให้เราแตกต่างจากบริษัทอื่นๆ หรือคู่แข่งในตลาดก็คือเรามีความตั้งใจที่จะให้บริการลูกค้าที่ดีที่สุด เป็นความตั้งใจที่สืบทอดมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ ว่าเราต้องให้บริการที่ดีที่สุดกับลูกค้าครับ ที่ผ่านมาบริษัทเราก็ให้บริการโดยใช้รถน้ำมันมาตลอด เป็นโอกาสที่ดีที่ได้รู้จักกับ Winnonie นะครับ บริษัทก็เลยมีการเปลี่ยนนโยบายมาใช้เป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เพราะว่าเราอยากจะเป็นหนึ่งในส่วนเล็กๆ ที่ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมของเราให้ดีขึ้นนะครับสำหรับทั้งคนในรุ่นเราและคนรุ่นต่อไปครับ เป็นบริษัทที่มีความพร้อมนะมีศักยภาพ แล้วก็มีโครงข่ายในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่ค่อนข้าง ถือว่าเยอะ Winnonie ยังมีการ support โดยการมาตั้ง swapping station ในที่บริษัทด้วยทำให้มีความสะดวกในการใช้งานครับ แล้วก็มีบริการหลังการขายเช่นการดูแลรักษาการซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ที่ดีครับ การเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้ามันสะอาดกว่ารถน้ำมัน การปล่อยมลภาวะน้อยกว่า และระยะยาวก็จะเป็นสิ่งที่ดีกว่าสำหรับสิ่งแวดล้อมของเราครับ แล้วเราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้สิ่งแวดล้อมของเราสะอาดขึ้น สั้นๆ แค่นั้นเองครับ ถ้าท่านไหนสนใจอยากใช้บริการกับ King Service ก็สามารถติดต่อถามข้อมูลได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02 320 4444 หรือไม่ก็สามารถติดต่อได้ที่ช่องทาง Official เหล่านี้ก็จะมี Facebook Line @Instagram TikTok ครับ
สวัสดีครับผมปราบดาบินอับดุลลานะครับผมเป็นพนักงานของบริษัท King Service Center แผนกบริการหลังการขายครับผม ไม่ได้คิดว่ายากสักเท่าไหร่นะครับผมแค่สแกนหน้าตู้เอาแบตที่อยู่ที่รถเราไปเปลี่ยนสลับในตู้ใช้เวลาไม่ถึง3นาทีขับใช้งานได้ตามปกติแล้วครับผม รถไฟฟ้ามีอัตราเร่งที่ดีกว่า ขนาดของรถค่อนข้างที่จะกระทัดรัดไปหน้างานบ้านคุณลูกค้าได้อย่างสะดวกครับผม Winnonie ใช้งานง่ายสะดวกสบายตอบโจทย์ครับ ผมขอไปทำงานก่อนนะครับ